เอ่อไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่ามีเรื่องกันนะคะ จนกว่าเมื่อวานเนี่ยไปออกรายการแฉ แล้วก็มารู้ตอนเช้าว่ามีดราม่ามีแบบเรื่องราวกันค่ะ แค่นั้นแหละ แล้วเมื่อคืนก็ไปออกรายการก็แบบไปเล่นตลกแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ
ตอนทราบเรื่องตกใจไหมครับว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ตกใจไหมก็แบบงงงงว่าเอ๊ะ มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสิ่งแรกคืองงว่าป้าตือยังเที่ยวเหรอ ป้าตือยังเที่ยวไหวอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคน กล้าที่จะแบบพูดจาแบบนี้กับป้าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก็เลยงงว่าอะไรมันเกิดขึ้น ก็เลยฟังฝั่งด้านของป้าตือค่ะก็รู้แค่นี้แหละก็ไม่ได้อะไรค่ะ
จริงๆในสไตล์การเที่ยวของป้าตือเขาเป็นคนที่แบบว่าเฮฮากล้าได้กล้าเสียอะไรขนาด ที่เขาเขียนไหม
ไม่รู้เพราะไม่เคยเที่ยวกับป้า เพราะว่าเที่ยวกันคนละแบบ คนละสไตล์นะคะแต่ป้าจะเป็นคนที่ไม่โวยวายคือ สมัยนี้นะคะป้าเนี่ยจะเป็นคนที่แบบไม่โวยวายไม่ไม่อะไรอะค่ะน่าค่อนข้างที่จะน่ารักเวลาแก มาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ในข่าวเขียนเหมือนประมาณว่าเป็นเหมือนเป็นมาเฟียอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้พี่เกดตกใจแทนป้าไหมอะ
ใครป้าเหรอมาเฟีย
<laughs> ทำไมดูไม่ดูไม่เชื่อ
จริงเหรอป้าไหนเนี่ยพูดถึงป้าไหนเนี่ยป้าตือเหรอ
ตือ
ไม่ใช่มาเฟียพี่เกดยืนยัน
มาเฟีย มาเฟียอะไร มาเฟียเนี่ยเหรอแก๊ง อินฟลูเอนเซอร์ของเขาเหรอ
อ้าวเขาเป็นเจ้าแม่นะ
อ่าค่ะก็แต่ก่อนนี้เขาเรียกว่าเจ้าแม่อีเวนต์ใช่ไหมนี่ก็เจ้าแม่อินฟลูเอนเซอร์ค่ะอ่าค่ะ
อ่า จริงๆว่าตอนนี้มันกลับมาเจอป้าตือทีเรามีอย่างเงี้ยเพราะว่า influ เขาถ้าใครว่างเขาจะโทรเรียกมาปุ๊บได้หมื่นหนึ่งสำหรับพี่เกดเคยมีประสบการณ์นั้นไหมครับ
ค่ะ ก็ป้าจะเป็นคนจะบอกให้ว่าสำหรับเกดเนี่ยเราจะเห็นว่าเกดกับป้าก็จะชอบกัดกันแซวกันว่ากันอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วป้าตือเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมากๆเวลาป้ามีงานป้าจะนึกถึงเกดเป็นอันดับต้นๆเลยแล้วเวลาลูกชายเกดสกายแข่งว่ายน้ำป้าก็จะให้รางวัลลูกชายตลอดซึ่งเป็นเงินตลอดปีใหม่วันเกิดเนี่ยป้าจะให้ไปเที่ยวต่างประเทศป้าก็จะให้ pocket money ลูกคือโอนเข้าบัญชีหลานเลยใช่คือไม่ผ่านมือแม่เลยเพราะรู้ว่าถ้าผ่านมือแม่เนี่ยไม่ถึงลูกแน่นอนเนี่ยค่ะคือป้าตือที่เกดรู้จักใช่
พี่เกดดีใจมันเขาเอ็นดูเราแล้วก็ถึงไปถึงลูกเราเลย
ใช่ค่ะคือเขาป้าตือเนี่ยรักลูกชายเกดมากๆรักสกายมากๆเหมือนหลานแล้วเราจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่ามรดกของป้าเนี่ยทิ้งไว้ให้สกาย
เอาเอาอันนี้อันนี้แจ้งให้ทราบหรือว่ามีการเขียนไว้แล้ว
แจ้งหนังสือ
คือพูดลอยๆแต่อะไรที่พูดพูดออกมาจากปากเกดก็ถือว่าเป็น confirm
อ่า
จะเขียนหรือไม่เขียนไม่รู้อะแต่เกดได้ยิน confirm ไม่น่าจะไม่น่าจะอันนี้ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้เพราะเราก็ฟังแค่ด้านเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกดแค่รู้จากป้าตือแล้วก็เอ่อว่าป้าตือเนี่ยตัวตนสำหรับเกดเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วก็ก็เป็นก็คนละม้วนกับที่ที่ถูกเอ่ยไปอะค่ะ
เรื่องราวที่ฟังเมื่อวานที่
แต่อย่างให้พี่เกดยืนยันอีกอีกเสียงหนึ่งว่าในฐานะสนิทกับป้าตืออะว่าป้าตือแบบไม่มีแบบนิสัยมาเฟียหาเรื่องใครก่อนแน่นอนอะไรเงี้ย
ไม่มาเฟียเหรอไม่มีทาง ป้าเนี่ยนะขอโทษค่ะ
สีหน้าสีหน้า
ไม่แต่จริงๆป้าป้าไม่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 อะ
โอเคครับพี่เกด
ขอบคุณนะคะสวัสดี
พี่เกดถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะ ครับ